เป็นเรื่องได้ไง
อืม
นั่นสิอยู่ๆเป็นเรื่องขึ้นมาได้ไง
แต่เรื่องนี้ก็พูดกันมานานแล้วนะ พูดตรงๆเลย
ผมกำลังพูดถึงกระเช้าไฟฟ้าขึ้นดอยไอ้ขึ้นภูกระดึงจังหวัดเลย
ใช่พูดกันมานานและเห็นหลายคนก็มีการผลักดันแล้วก็เงียบหายไปนานแล้วนะ อืม
แนวคิดในการที่จะสร้างกระเช้าไฟฟ้าเพื่อขึ้นสู่ยอดภูกระดึงเป็นแนวคิดที่มีมาหลายสิบปี
นานหลายรอบแล้วพยายามผลักดัน
พยายามผลักดันกันมาหลายต่อหลายครั้งแต่
แต่แรงต้านเยอะในพื้นที่
แต่ ในพื้นที่จริงหรือไม่ไม่รู้แต่ เอ็น จี โอ ไม่ยอม
เขาอ้างว่า อืม
ในพื้นที่หรือไม่ไม่รู้แต่ เอ็น จี โอ ไม่ยอมก็แล้วกัน
อืม ค่ะ เอ็น จี โอไม่ยอมก็เลยที่ผ่านมาก็เลยไม่สามารถที่จะแจ้งเกิดได้รอบนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะมีการผลักดัน
โอเค ทีนี้ทีนี้ มาแบบเงียบๆนะปรากฏว่าเมื่อวานปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยคุณพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาบอกกับนักข่าวว่า
ค่ะ
ครม.สัญจรเมื่อวานเนี่ยมีเรื่องกระเช้าภูกระดึงเข้าสู่การพิจารณาของครม.ด้วย
ค่ะ
เป็นเรื่องของการตั้งเรื่องเข้าไปขออนุมัติงบว่าจ้างออกแบบก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึง ยี่สิบแปด ล้านบาท
ค่ะ
เมื่อเรื่องเข้าไปแล้วผลเป็นอย่างไรไปฟังคุณพวงเพชรสักนิดไหมครับ
ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกกล่าวอย่างไรเชิญค่ะ
เชิญครับ
เห็นชอบในหลักการที่จังหวัดเสนอมาแล้วนะคะก็ก็เหลือแต่ว่าส่งไปให้สำนักงบทำแผนแล้วก็เรียงความสำคัญก่อนหลังมานะคะค่ะเดี๋ยวพวกเราก็ให้สสไปตามกันอีกทีนึงนะคะ
แจ่มเลย
ค่ะ
สร้างปีไหนครับพี่แจน
ก็เหลือ
ประมาณการ
ก็เขาเพิ่งอนุมัติให้ลงพื้นที่ไปเราก็ต้องไปทำทำนั่นแหะทำแผนทำไม่ใช่สำรวจพื้นที่เขียนโครงการนะคะทำแล้วก็ส่งไปให้กับกระทรวงทรัพย์ที่สำคัญ อี ไอ เอ เขาต้องต้องอนุมัติก่อนอนุมัติเสร็จก็เอากลับมาเอากลับมาที่กระทรวงท่องเที่ยวนะคะ
โอเค ประเด็นที่เป็นไฮไลท์ก็คือครม.เห็นชอบในหลักการที่เสนอ
อืม
แต่ต้องมอบให้สำนักงบประมาณไปพิจารณาว่าอะไรเร่งด่วนหรือไม่
แปลว่าไงได้ไม่ได้
แต่เห็นชอบในหลักการที่จังหวัดเสนอไป
ค่ะ
เสนอไปอย่างไรเสนอไปเพื่อของงบยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดล้าน
ล้านว่าจ้าง
เขียนแบบ
ออกแบบก่อสร้าง
ค่ะ
โอเค
อืม
แต่คราวนี้รายละเอียดมากไปกว่านั้นนักข่าวอยากได้จึงไปขอจากโฆษกรัฐบาลหมอชัยวัชรงค์
โฆษกประจำสำนักนายก
ฟังดีๆนะ
อืม หมอชัยกล่าวอย่างไร
เมื่อเอาเรื่องนี้ไปถามหมอชัยโฆษกรัฐบาลตอบอย่างไร
เชิญฟังค่ะ
ใช่ครับอ๋อฮะมันไม่เรื่องนี้ยังไม่มีเข้าที่ประชุมนะครับได้ไม่มีเข้าที่ประชุมครับแต่ผมไม่ทราบเลยฮะยังไม่กล้าพูดฮะได้ยินข่าวแต่ว่าไม่ยังไม่รู้รายละเอียดต้องขออภัย
ไม่มีไม่มีวาระไม่เข้า
ยังมันไม่มีวาระเชิญครับ
เอ๊ะยังไง
ค่ะ หมอชัยบอกไม่มีวาระ
รัฐมนตรีพงเพชรบอกว่าครม.เห็นชอบในหลักการที่เสนอ
อืม
ขณะที่โฆษกรัฐบาลหมอชัยบอกว่าที่ประชุมครม.ไม่มีการหารือประเด็นกระเช้าไฟฟ้าภูกระดึง
ไม่มีวาระ
ผมก็งงนะ
ตกลงยังไงเนี่ย ผ่านไม่ผ่าน หลักการไหม
เดี๋ยวๆมีเรื่องนี้เข้าครม.หรือเปล่า
หมอท่านโฆษกบอกไม่มี
ก่อนจะถามว่าเข้าแล้วผลเป็นอย่างไร
ท่านโฆษกบอกไม่มีแต่ท่านรัฐมนตรีบอกมี
ก็งงไง
ใครจะตอบได้อะ
งงจริงๆเป็นเรื่องได้ไง
ค่ะ เดี๋ยวนักข่าวเจอหน้านายกถามนายกอะ